เอามัดผมให้ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องจ้าเมื่อนี้ วันเสาร์ไปเรียนชดเชยนะคะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เรียนชดเชยจ้าวันนี้ วันนี้แม่สิได้มัดใหม่เพราะว่ามันบ่ตรงกันนะลูก
มาส่งไส้กรอกข้างบนนะ
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกหมดเลยเพราะว่ามันบ่เท่ากันหมองกลาง ใจเย็น ดึงออกให้ขาดเลย <laughs> สองแม่ลูก ไม่ได้ไปสายก็ได้จ้ะ เสาร์อาทิตย์เพิ่นว่าไปแปดโมงก็ได้ เป็นวันอ่า หยุดเอ่อเป็นวันหยุดแต่ว่าไปเรียนชดเชยเนาะจ้ะเนาะ ไปเรียนชดเชย
ไม่เอาจะไปซื้อกับข้าวกิน
อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็แปดอันนี้ก็เจ็ดโมงอยู่
อู้แดดออกเลย
อืม
อู้
ยังเช้าอยู่จ้าหันมาจ้า
ไปแล้วไปเลยนะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบ่งผมก่อน
สีผมก่อน นะทรงไส้กรอกนะ
อืม
ทรงไส้กรอกข้างบน
วันนี้ก็แดดออกพี่น้อง แดดออกนี่ ใครเนี่ย เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกมันแม่นสิตกบ่ตกเนาะจ้ะเกาะสมุทร
มันเยอะแล้วมันเหนื่อย
นึกว่าสิตกบ่ตกจ้าเมื่อคืนใครแน่พี่น้อง
อืม
อ่ายามมื้อเช้าว่าแม่นสิตกแห้งแต่บ่ตก แดดออกลิ้นฝนลิ้นก่อน
ฝนไม่รู้
อืม
หรือว่าน้ำฟ้าเล่นเกมแข่งกันกับ ลาวา
อืม มาแล้วนี่ข้างนี้เดี๋ยวค่อยทำเป็นไส้กรอก มัดก่อน มัดให้เท่ากันก่อน ข้างหน้าเพิ่นมัดเองนะคะคน <laughs> ข้างหน้าเพิ่นมัดเอง วันนี้แดดนะวันนี้นะ ฝนไม่ตกเลยแดด
ไม่
อืม ฝนตก
ก็
แต่บ่ายๆมาบ่ฮู้
อะไรมาไหม
อาจสิตกอีกก็ได้ตอนบ่ายจ้ะ บ่แน่นอนเนาะจ้ะเนาะ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็มัด ลงอีกแม่นบ่ลูกเอายางมัดเป็นไส้กรอกบ่
อืม
นี่บ่ อืมแบบนี้ก็งามนะ มัดทรงไส้กรอกเนาะพี่น้อง
อย่าให้เอียงนะ
ไส้กรอกน้อย
อย่าให้เอียงนะโอเคไหม
ก็นี่เด้
โอเค
โอเคไหมล่ะ
โอเค
อืม เอาอีก
ทำไมผมหนูสวยจังหนูสิ
เออทำไมผมหนูสวยเพราะหนูดูแลผม
ว่าหนูไม่ใส่น้ำมันมันก็สวยเองอะ
อืม มา ก็สวยก็ดีแล้ว สุขภาพดีมา อันนี้เอาอีกอันหนึ่งป่ะ อันนี้
ไม่ต้องเปลือง
มัดอีกอันหนึ่งพอเนาะ
อืม
ได้มัดแล้วกับมัดเลย
มันเปลือง
ทรงไส้กรอกพี่น้องคนเบ้าเอา จัดไป จัดไปทรงไส้กรอก หนึ่ง สอง สาม มื้อนี้ว่าสิซักผ้า
แม่แม่ลืมมัดอันนี้อีกอย่างหนึ่ง
<coughs> มื้อนี้ บ่แม่นมาซักผ้าพี่น้อง
ฮะ
อ่า
แม่ลืมมัดอันนี้อีกอันหนึ่ง
ว่าสิตากผ้าเพราะว่าซักผ้าไว้แล้วแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ซักผ้าไว้แล้วพี่น้องเลย
แม่ลืมหรือเปล่า
เรื่องอย่างนี้
แม่ลืมปะแม่ลืมมัดตรงนี้อ่ะ นี่ มัดอีกเส้นหนึ่ง
อืม ถอดออกอีกแล้ว
ก็ยังไม่สายไปไปไหนแล้ว
ไปถอดออกอีกแล้ว ลืมมัดแล้วเพิ่น นี่บ่ นี่บ่ นี่บ่ลูก มัดไปเพื่อกันให้มันเท่ากันเนาะพี่น้อง มันบ่เท่ากันบ่คือกันกับสิ ว่าบ่คือกัน โอเคไหม โอเคแล้วบ่ มามา หันมาแล้วนี่โอเคละ ทรงไส้กรอกว่าซั่น รู้จักรู้จักฮอดทรงไส้กรอก ตะกี้นะไปโรงเรียน บ่ได้ฮอดไว้ผมแบบนี้ซันเดอร์สมัยตะกี้เขาให้ตัดผมเลยนะ เออ เขาเจ้าให้ตัดผมเลยเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี่โอ้ใจดีคัก เออไว้ผมยาวเปียผมไปแบบสวยงาม ตะกี้น่ะนะ
ไม่แต่ตอนอนุบาลตอนอยู่บ้านเราอะเขาให้ตัดผมอะ
เออเขาให้ตัดเลย แต่อยู่นี่นะเขาให้ไว้ผมได้
แล้วก็
โรงโรงเรียนนี่ เขาให้ไว้ผมยาวได้
แม่เคยบอกสักครั้งหนึ่ง เรา
เอาออกมายางในมือนะข้อมือนะมันจะ
ทำไม
มันจะบอกมันจะดูดมือกับ
มันจะดูดเลือด
ยางมันจะหัดเออหัดเลือดดูดเลือดเด้
ก็นี่ไงดูดแล้วอะ
เออ นั่นแหละ
แต่เลือดมันไม่ออก
แต่นั้น เลือดมันไหลเวียนแบบ อ่ะบัดนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องส่งใส่กรอบ นะคะหันมาลูกหันมานี่ อ่าข้างหลังให้พี่น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่งใส่กรอบพี่น้อง อืม มาหันมา หันมาให้พี่น้องดูหน่อยเมื่อนี้แต่ง อ่ามัดผมทรงใส่กรอบนะคะมาโอเคแล้วพี่น้องมานี่ นะคะ มาได้กับสิมาแต่งเอาตลับเข่าน้อยๆเตรียมกระเป๋าเลย แต่งตลับเข่าถ้วยซ้ำท่านได้ล้างมาจ้ะ มาคนละพี่น้องค่อยล้างถ้วยล้างซ้ำเขา แต่งตลับเข่าให้เพิ่นไปโรงเรียน นะคะ อีล่าเอาอันเอาอันนี้ไปอย่าลืมเอาซ้อนมาเด้อ ซ้อนนะไม่ใส่ตลับเข้าให้นะแต่เพิ่นบ่ลืมแต่ก็สิย้ำพี่น้อง
หนูลืม
บ่ลืมบ่ลูก
ใส่ทุกวันเลย
อ่า ห้ามลืม ตลับเข้าใส่ถุง
แล้วหนูจะมาเป็นข้างเดียว
ฮะ
หนูจะมาเป็นข้างเดียว
เอาอย่าเปลี่ยนมันดีแล้ว
มันเอียงอ่ะหนูไม่ชอบ
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเออเอาเอายางออกไปซื้อบ่
อืม
เอาเอาออกก็แล้วเปลี่ยนแล้วบัดนี้
เอาอย่างเอาซื่อ
เอายางออกซื่อๆว่าซั่นบ่ อ่า ไปมานี่เตรียมอุปกรณ์ กระเป๋าตังค์แม่เมื่อคืนนี่ แม่เอาไว้ใส่เนาะ
ๆอืม อืมไม่ได้เป็นคนดี
กระเป๋าไว้ กระเป๋าตังค์ ที่อยู่ นี่เห็นแล้วทุกคน หากระเป๋าตังค์ให้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งเงินค่ะ ยังไม่น้อยไป ตังค์ให้สาวน้อยอ่ะสี่สิบบาทอ่ะ
นะ
เอา
อย่าเพิ่ง
เงินก็ใช้ดีดีพี่น้อง เงินพันหนึ่งใช้สามมื้อเบิด ใช้เงินเปลือง ใช้เงินเปลืองเห็นอย่างก็อยากซื้ออยาก
อยากกิน
อยากซื้ออยากกินอืม ไปกับสาวน้อยมีแต่แนวซื้อซื้อนี่ค่าก่อน เออไป อาคายกระเป๋าไปรอแม่เดี๋ยวแม่กิน
ยืนปลอมซื้อได้เหรอ
ฮะ
ยืนปลอมซื้อได้เหรอ
เงินปลอมใส่ได้นี่
ยืนปลอมซื้อได้เหรอ
มันบ่ได้เป็นเงินปลอมเลยนะว่าไปทุกที่
เงินอีหยังอ่ะ
ก็เงินใบเศร้ารุ่นเก่า
เออ
เอออีหลาบ่
มันทำไม
รุ่นเก่าใช้ได้ กินขมิ้นชัน
เอ๊ะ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 
ไปพี่น้องสาวเดือนไปส่งลูกสาวแล้วจ้า